ข่าวดีอีกแล้วค่ะทุกคน รู้ไหมคะว่า Facebook ของเราสามารถเปิดรับรายได้ได้แล้วค่ะ เย่เย่เย่ใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเลยจะไปดูข้อมูลแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ให้เรามาที่โปรไฟล์ Facebook ของเราเองนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วมาเลือกคำว่าโหมดนะคะ เปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเราจะสร้างรายได้ได้อย่างไรบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มากดอ่านดูแล้วก็กดเปิดได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บก็กดเรียบร้อยไปเลยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นการเปิดรับรายได้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่สำเร็จนะคะเนี่ยค่ะสามารถมาดูรายละเอียดได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาปิดเนี่ยก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถเห็นเราแบบสาธารณะนะคะ และคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเข้าร่วมโปรแกรม reels นะคะโบนัส reels นั่นเองก็คือหนึ่งเลยคุณต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือคุณจะต้องมีบัญชีที่มีอายุมากกว่า 30 วันนะคะ ก็คือบัญชี Facebook นั่นเองถัดมานะคะ คุณต้องสร้างคลิป reels นะคะ อย่างน้อย 5 คลิปในช่วง 30 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือคุณจะต้องมียอดเล่นคลิป reels ก็คือยอดผู้ที่เข้ามาดูเนี่ยขั้นต่ำ100,000 ครั้งนะคะในช่วง 30 วันที่ผ่านมา พอเข้าโหมดอันนี้คุณก็จะสามารถรับรายได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะได้เงินจาก Facebook อย่างไร เพราะฉะนั้นรีบไปทำกันนะคะ ชอบข่าวดีๆแบบนี้กันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการหาข้อมูลในการสร้างรายได้มาให้กับพวกเราอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะ